องค์การเภสัชกรรมมาชี้แจงเกี่ยวกับการแก้ไขสัญญาและการจัดซื้อจัดจ้างหลังพบประเด็นข้อสงสัยการตั้งโรงงานผลิตวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และการจัดซื้อวัตถุดิบยาพาราเซตามอลครับ นายธาริต เพ็งดิตอธิบดี ดี เอสไอเปิดเผยว่าคดีนี้ได้ตั้งประเด็นข้อสงสัยคือเหตุผลในการแก้ไขสัญญา
รายละเอียดซึ่ง อยากจะเรียนให้ทราบก่อนอื่นผมพูดในหลักการก่อนนะครับ ดี เอส ไอเนี่ยเป็นหน่วยสอบสวน
โดยเฉพาะการแก้ไขเพิ่มเติม
ครับส่วนกลต
ในส่วนการผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ว่า
เนี่ยเป็นหน่วย สอบ
ได้มีการตกลงไว้ใน ที โอ อาร์ ตั้งแต่การทำสัญญาหรือไม่หรือเป็นการแก้ไขสัญญาในภายหลัง รวมทั้งการขยายระยะเวลาสัญญาให้กับผู้รับจ้างขององค์การเภสัชกรรมเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่
ฝ่ายรับผิดชอบใครกรรมการจัดซื้อ อนุมัติ ดี เอส ไอ ร่วมกับ เอฟ บี ไอ
นอกจากนี้ยังตั้งประเด็นการสอบสวนในส่วนของขั้นตอนการประกวดราคาก่อสร้างอาคารต่างๆภายใต้งบประมาณสามร้อยยี่สิบเอ็ด
ทำงานร่วมกัน มาระยะหนึ่งแล้วความจริงก็หลายปีนะครับปีนี้ก็
ล้านบาท
สัมพันธ์ใกล้ชิดยิ่ง
ซึ่งปรากฏว่าองค์การเภสัชกรรมมีหนังสือเชิญให้ผู้เข้าร่วมเสนอราคาจำนวน
ไม่ได้เป็น
ห้าสิบเจ็ด ราย มีผู้มาซื้อแบบจำนวน สิบ ราย แต่มายื่นซองเอกสารด้านเทคนิครายเดียว คือบริษัท เอ็ม แอนด์ ดับเบิลยู Sender และได้เจรจากับบริษัทเพื่อลดราคาการก่อสร้างลงโดยไม่มีการประมูลด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ใหม่และให้บริษัทนี้เริ่มงานทันที ทั้งนี้จะเชิญผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสัญญาและผู้ที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไป ส่วนกรณีการตรวจสอบการทุจริตสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วยจะเชิญคณะกรรมการเจ็ดคนที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำข้อสอบการสุ่มข้อสอบและคัดกรองข้อสอบมาให้ข้อมูลสัปดาห์หน้าครับ ปฏิตามสถาน